สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training นะครับการเรียนรู้การพัฒนาเกมนะครับด้วยการใช้งานโปรแกรม Game Engine นะครับที่ชื่อว่า CryEngine3 สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาดูในส่วนของการ สร้างภูเขานะครับว่าการสร้างภูเขาใน CryEngine3 นั้นจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เราจะไปทำการนะครับ Edit Map หรือว่าทำงานกับตัว Map ในแถบของ Terrain นะครับคลิก Terrain และเลือก Edit Terrain นะครับกรณีที่เรามีการสร้าง Map นะครับ ผมมีการทดลองในการสร้าง Map ขึ้นมา1 Map นะครับขนาด 1024 x 1024 นะครับ การปรับระดับของการสร้างภูเขานะครับเราจะเข้ามาทำงานอย่างในส่วนของค่า Height นะครับในส่วนของ Modify Terrain นะครับ Flatten Height นะครับแล้วเราก็จะทำการเลือกความสูงได้ตามความต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เราทำงานกับพื้นราบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่นะครับ20-40 นะครับ Outside นะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปรับขนาดของหัวแปรงนะครับ เราสามารถที่จะ paint ซ้ำได้นะครับในส่วนของ Map เราก็ทำการคลิกซ้ายนะครับในการ paint ลงไปยังพื้นที่ของ Map นะครับ แต่ในกรณีของการ paint ซ้ำนะครับ ก็จะทำให้เกิดในส่วนของช่องว่างขึ้นได้นะครับ ผมทดลองให้เห็นถึงความแตกต่างของค่า Height นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 34 ผมปิดหน้าต่างในส่วนของ Terrain Editor ออกไปนะครับ เราทำการคลิกขวานะครับ ใช้เมาส์ทำการคลิกขวาเพื่อ หมุนมุมกล้องนะครับ ดูว่าสภาพของ Terrain ของเรานั้นนะครับ มีความสูงเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะ paint เป็นพื้นที่ที่เป็นจุดหรือว่าเป็นตารางนะครับ หรือเส้น grid นี้นะครับ สามารถที่จะ paint ได้ในลักษณะของภูเขาที่เป็น ก้อนขึ้นมานะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับระดับของค่า Height นั่นเองนะครับ สามารถที่จะลากในกรณีที่ต้องการแนวเขานะครับ หรือว่าสามารถที่จะ paint เป็นบริเวณนะครับ เพื่อที่จะต้องการ ความนูนสูงของตัว map นะครับ ผมทดลองทำการปิดในส่วนของ Terrain Editor นะครับ หมุนมุมมองดูนะครับ เราก็จะได้เห็นภูเขาที่เป็นลักษณะของก้อนๆเราอาจจะเล่นระดับของความสูงได้นะครับ Edit Terrain อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปรับเป็น ประมาณ 200 นะครับ ปรับขนาดของหัวแปรงเพิ่มขึ้นมานะครับ การแสดงผลของ Terrain Editor ก็จะแสดงลำดับของสีนะครับ สีที่เป็นสีเทาก็แสดงว่าเป็นสีที่มีความสูงค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นเทา อ่อนๆนะครับ ก็จะเป็นระดับความสูงที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ สำหรับสีดำก็จะเป็นสีของพื้นราบเลยนะครับ เราสามารถที่จะปรับความสูงได้นะครับ กรณีที่เรา ต้องการที่จะ paint แบบ real time นะครับ เราก็มาทำงานในแถบทางด้านข้างนะครับ Terrain Modify แล้วเราก็ Brush Setting ก็เลือกเป็น Flatten นะครับ หรือ Smooth เพื่อที่จะปรับความเรียบนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะ paint แบบ real time ด้วยการปรับขนาดของความสูงนะครับ เราสามารถที่จะเลือกทั้งการ paint บน map และการปรับแบบ real time นะครับ และใช้การเลื่อนเข้าไปดูนะครับ ด้วยการกดลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับ สามารถที่จะไล่ลำดับในการ paint บน map ได้ตามความต้องการนะครับว่าเราต้องการที่จะให้ ความลาดชันนั้นนะครับ มีลักษณะแบบไหน ซึ่งการทำงานของหน้าต่าง Terrain Editor นะครับ ถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบ Real Time ได้ดีนะครับสำหรับ CryEngine อาจจะทำเป็นนะครับการเดินเข้าไปในร่องเขานะครับ แล้วก็วาง ตำแหน่งของ ศัตรูไว้ตามความต้องการนะครับ ครับและนี่ก็คือการทำงานนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะเกลี่ย map ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีความสูงของ Terrain หรือว่าของ Map ในระดับที่ต่างกันนะครับ สามารถที่จะเข้ามาทำงานได้ในส่วนของ Edit Terrain แบบที่เป็นลักษณะของ Terrain Editor นะครับ หรือว่าจะเข้ามาทางเมนูทางด้านข้างนะครับ Terrain Modify นะครับ Terrain Modify และทำการปรับขนาดหัวแปรงเช่นเดียวกันนะครับกำหนดความสูงได้ตามความต้องการนั่นเองนะครับ ครับและนี่ก็คือการทำงานพื้นฐานนะครับในการปรับแต่งความสูงของตัว map ขึ้นมา โดยจะทำการสเกลจากค่า Height แล้วก็ทำการไล่เกลี่ยพื้นที่ตามความต้องการนั่นเองนะครับ สามารถทำงานได้ทั้งในส่วนของ หน้าต่างที่เป็น Text Editor นะครับ หรือว่าการทำงานกับเมนูทางด้านข้างนะครับแบบ Real Time ครับ ขอบคุณครับ